สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะรายการกรรมาธิการพบประชาชนทุกวันพฤหัสบดี 10 โมงครึ่งถึง 11 โมงก็กลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งนึงแล้วนะคะวันนี้แน่นอนค่ะเรื่องของคณะกรรมาธิการนั้นมีมาให้คุณผู้ฟังได้รับฟังรับชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะโดยเฉพาะปัญหาน้ำนี่พูดกันมาเรื้อรังยาวนานแต่ว่าการแก้ไขนั้นก็มีการดำเนินการ ทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ในส่วนของฝ่ายนิติบัญญัติเองของรัฐสภานั้นโดยคณะกรรมาธิการในณวันนี้เนี่ยได้มีการตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญขึ้นมาซึ่งได้รับมอบหมายจากสภาผู้แทนราษฎรนะคะแล้วก็คณะกรรมาธิการวิสามัญชุดใหญ่ก็ได้ตั้งคณะอนุกรรมาธิการขึ้นมาพิจารณาถึง7คณะอนุกรรมาธิการด้วยกันตั้งขึ้นมาเพื่ออะไรเพื่อดูแลปัญหาน้ำทั่วประเทศ 76 จังหวัดแยกกันไปเป็นภาคๆนะคะวันนี้ดิฉันมีภาคของภาคกลางตอนตะวันออกค่ะจะมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันแขกรับเชิญของดิฉันท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญศึกษาปัญหาน้ำภาคกลางตอนตะวันออกนะคะท่านชาญชัยอิสระเสนารักษ์นะคะท่านเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจากจังหวัดนครนายกท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการวิสามัญชุดนี้สวัสดีค่ะท่านชาญชัยคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะขอบพระคุณท่านนะคะให้เกียรติมาในรายการในวันนี้
ครับ ครับยินดีครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของน้ำ
ครับ
เรื่องของน้ำนี่เป็นปัญหาที่แก้ไขกันมาทุกยุคทุกสมัยเลยนะคะเป็นปัญหามายาวนานเลย
อืม ถูกต้อง
และครั้งนี้ก็ต่อเนื่องเหมือนกันในการแก้ไขปัญหาจากรัฐบาลชุดที่แล้ว
ครับ
นะคะ ท่านเป็นประธานคณะอนุกรรมาธิการเอาเริ่มจากชุดใหญ่ก่อนดีไหมคะแล้วก็ลงมาถึงคณะอนุ
ครับ ชุดใหญ่ก็มีท่าน
ค่ะ
เสนาะเทียนทองเป็นประธาน
ค่ะ
นะครับก็มีท่านสมาชิกสภาผู้แทนจากทุกพรรคการเมืองร่วมกัน
วิสามัญ ค่ะ
นะครับ ก็เราประชุมกันไปประมาณได้2 เดือนละ
ค่ะ
ชุดใหญ่นะฮะ
ค่ะ
ชุดคณะกรรมการวิสามัญแต่ชุดนี้เอาจริงเท่าที่เราประชุมกันนะฮะ
ค่ะ
ต้องการทำแผนแม่บท ศึกษาและทำแผนแม่บทแล้วก็เอาภาคส่วน
อืม ค่ะ
ราชการที่เกี่ยวข้องเขาเรียกว่าบูรณาการให้สมบูรณ์หน่อย
ค่ะ ทำงานร่วมกัน
แล้วก็จะต้องเซ็น
ค่ะ
เขาเรียกว่าเซ็นข้อตกลงในการทำแผนร่วมกันแผนนั้นคือแผน5 ปีแผน 10 ปีแผน20
อ๋อ
ปี
ระยะสั้นแล้วก็ระยะยาวนะคะ
กลางยาว
กำลังยาวค่ะ
นี่คือโจทย์ที่เราได้รับมอบมาจาก สภาแล้วก็เราก็มาตั้งโจทย์เรื่องนี้กัน
ค่ะ
ทำรายละเอียดในการประชุม
ค่ะ
ผลของการประชุมก็ได้ผลอย่างที่ เป็นข่าวบ้างไม่เป็นข่าวบ้างก็มีการไปฟังความเห็นก็ประชุมร่วมกับทาง
ค่ะ
แต่ละจังหวัด
ค่ะ
หลายคณะ อนุกรรมาธิการก็แล้วแต่ว่าจะสะดวกประชุมแบบไหนแต่ว่าผมจะเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบในส่วนของภาคกลางตอนตะวันออก
ค่ะ ค่ะ
ของ ส่วนภาคกลางตอนตะวันออกในคณะอนุกรรมาธิการเขาใช้วิธี การมีส่วนร่วม
อ๋อ
การรับฟังความเห็นการมีส่วนร่วมทำแผนร่วมกันศึกษาร่วมกัน
ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ก็หนึ่งวิธีการก็คงอย่างนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ
แจ้งท่านผู้ว่าว่า ตั้งคณะทำงานในระดับจังหวัด
ค่ะ
แล้วก็ชลประทานจังหวัด ผู้ที่เกี่ยวข้องเรื่องน้ำทรัพยากรน้ำจังหวัด กรมธนารักษ์เรื่องที่ดินที่จะต้องมีที่จะทำ แก้มลิงได้ไหม
ค่ะ
แล้วก็กรมการปกครองที่ดูแลเรื่องของส่วนการบริหารการส่วนท้องถิ่น
ค่ะ
แล้วก็ดูแลเรื่องของกำนันผู้ใหญ่บ้านอะไรพวกนี้นะฮะก็มี
ค่ะค่ะ
ส่วนเกี่ยวข้องกระทรวงมหาดไทยหลายกระทรวง ก็มีการบูรณาการในการประชุมแบบเชิงปฏิบัติการด้วย
ค่ะ
แต่ความเห็นใหญ่คือเอาความเห็นจากผู้ได้รับผลกระทบ
อืมค่ะ
พี่น้องประชาชนกับผู้นำชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมจากความแห้งแล้งของฝนทิ้งช่วงจากความแห้งแล้งของช่วงระยะฤดูแล้ง
ค่ะ
จะทำยังไงให้ปัญหาพวกนี้เบาบางเช่นน้ำเยอะเกินไปจะทำแนวแก้มลิงเข้ามาช่วยตามที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แนะนำไว้
ใช่ที่เก็บน้ำค่ะ
นะเพราะเรามีน้ำเนี่ยโดยภาพรวมของประเทศนะครับอย่างเช่นจังหวัดนครนายกเนี่ยใช้น้ำเนี่ยไม่เกินจากอย่างเก่งก็ไม่เกินจาก2ล้านลูกบาศก์เมตร
เพียงพออยู่แล้วนะคะ
แต่ว่าเรามีน้ำที่จะต้องไหลทิ้งประมาณ700ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปี
ค่ะ มาก
มันก็ไปไหนมันก็จะไหลไปปทุมธานีไหลมาที่กรุงเทพมหานคร
มาก ค่ะ จังหวัดใกล้เคียงนี่แหละ
แต่นี้ของนี้เขาก็ไม่ได้ใช้มากละเขาก็จะต้องผลักลงทะเล
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ลงแม่น้ำเจ้าพระยาก็ลงไม่ได้ในช่วงหน้าฝน
ค่ะ
เพราะว่าน้ำเหนือมาปะทะกับน้ำตะวันออกกรุงเทพก็
ไหลบ่า ใช่
เจอน้ำทะเลหนุนนี้ด้วย3น้ำนี่ก็มากรุงเทพจมน้ำเลย
ใช่ค่ะ
ก็ต้องมานั่งแก้กันว่าเอาแล้วน้ำ900ล้านลูกบาศก์เมตรต่อปีเนี่ยเราเก็บใช้ได้ประมาณสัก200กว่าล้านใช้จริงๆแค่ประมาณ200กว่าล้านเนี่ยนะ
ค่ะค่ะ
ที่เหลือจะทำยังไงตรงนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ
อย่างนี้คือภูมิประเทศหนึ่งแหละ
ค่ะ
นะฮะจังหวัดปทุมธานีได้รับผลกระทบจากตรงนี้ไหมหรือได้รับผลประโยชน์จากน้ำที่จะไหลไปไหมหรือว่าประตูน้ำที่จะปิดจะเก็บกักน้ำเนี่ยใช้ได้ประโยชน์ถึงหน้าแล้งช่วงมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษานี้ไหม
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
แล้วถ้าได้จะเก็บยังไง ห้วยหนองคลองบึงที่ตื้นเขิน
ที่มีอยู่ตื้นเขินขุดลอกคูคลองมา
ที่มีอยู่เนี่ย ถ้าขุดลงไปลึกอีก2เมตรจะเก็บน้ำในความยาวทั้งหมด30กิโลเมตร300กิโลเมตร
ค่ะ ค่ะ
3,000 กิโลเมตรในรอบๆทั้งหมดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
เก็บน้ำได้เท่าไหร่
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาทำแผนศึกษาละเอียดใหม่ครั้งหนึ่งก็เป็นแผนระยะสั้น
ค่ะ ค่ะ 5ปี
5ปีเลย
10ปี15 ปีค่ะ
ปี 52นี่ต้องทำอะไรเลยทันที
ปีงบประมาณหน้าเนี่ยนะคะ
แล้วก็ มีงบประมาณหน้าต้องทำอะไรเลยก็หมายถึงว่าเราไม่ได้เข้าไปจัดการเรื่องบริหารการจัดการเรื่องงบประมาณแต่ว่าเป็นการศึกษาและก็วางแผนโดยผู้ปฏิบัติงานต้องมาให้ความ
ค่ะ วางแผน ค่ะ
รู้กับความจริงความจริงนี่เราจะฟังอยู่สองทาง
ค่ะ ค่ะ
ผู้ปฏิบัติกับผู้ได้รับผลกระทบ
อืมค่ะ
นี้ผู้ปฏิบัติอาจจะคิดทางหนึ่งผลกระทบอาจได้รับอีกทาง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราจะได้ยินว่าทำไมเรื่องน้ำเนี่ยสภาผู้แทนราษฎรพูดกัน ทุกสมัยเลยไม่จบ
ใช่ทุกสมัยที่มีค่ะ
มันเป็นเรื่องการบูรณาการที่ไม่จบสิ้น
ค่ะ
บูรณาการที่ไม่ลงตัวบูรณาการที่ประเภทกอดข้อมูลตัวเองไว้แล้วก็จะใช้งบประมาณตัวเองเป็นหลักอะไรประเภทนี้
อืม บูรณาการที่ไม่มีความต่อเนื่องด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่ต่อเนื่องไม่ว่าบางทีไม่ยอมกันเลยอะไม่ยอมกันเลยแล้วก็ในการฟังคำชี้แจงของหน่วยราชการที่มาชี้แจงกับเรานะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ก็ได้รับฟังแล้วทั้งหมดมีปัญหาอุปสรรคอะไรถาม
ค่ะ
เรื่องการประสานงาน
อืม
ทุกกรมบอกหมดเราไม่ได้ไปกล่าวหานะฮะแต่ได้ฟังเสร็จเรียบร้อยก็เลยมีความเห็นว่าอย่างนั้นวันที่19นะ
การประสานงาน ค่ะ ค่ะ
19 เดือนมิถุนายนเนี่ยขอเชิญทุกหน่วยราชการ
ค่ะ
รวมทั้งนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีด้วย
ที่เกี่ยวข้องใน
มาร่วมสัมมนาที่สภาหน่อย
อ๋อมาจัดสัมมนากันเลยนะคะ
เพราะ มาจัดสัมมนาใหญ่ที่ 19 เดือนมิถุนายนตั้งแต่9
ค่ะ ค่ะ
โมงเช้าไปเลย
อ๋อค่ะ
ท่านได้ยินข่าวว่าท่านนายกจะมาเป็นประธานเปิด
ตอบรับแล้วใช่ไหมคะ
เรียนท่านนายกว่าเมื่อกี้เจ้าหน้าที่แจ้งให้ทราบ
ค่ะ ค่ะ
ผมพรุ่งนี้จะประชุมคณะวิสามัญชุดใหญ่ก็อยากจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเพราะว่าทุกส่วนร่วมใจกันในการที่จะทำแล้วก็เอาความเห็น
มาระดมความคิดเห็นร่วมกัน ค่ะ
ความรู้กับความจริง
ค่ะ
เรื่องน้ำเนี่ยเรื่องใหญ่คือความรู้กับความจริง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้ถามว่าผมใช้คำพูด ในหลวงท่านใช้สองหลัก
ค่ะ
ความรู้กับความจริง
ใช่ค่ะ
ท่านเอาความจริงไปปรับเป็นความรู้แล้วก็เอาความรู้นั้นมาตัดสินว่าต้องแก้ไขยังไง
ค่ะ
แล้วก็การบูรณาการที่มีปัญหาเนี่ยผู้แทนราษฎรเนี่ยในฐานะที่เป็นคนที่ควบคุมทั้งงบประมาณในการบริหารจัดการแผ่นดินต้องช่วยเขาละ
ใช่ค่ะ
เพราะมันเป็นศูนย์รวมที่จะต้องสั่งเขาได้ไม่ได้สั่งให้เขาไปทำอะไรให้นะสั่งให้เขาไปจับมือกันให้ได้
ใช่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่างบประมาณคุณมาขอตั้งที่สภาแต่เวลาคุณเอาไปทำคุณต่างคนต่างทำ
ค่ะ ไม่ได้นะคะต้องร่วมมือกันต้องบอกบูรณาการใช่
อันนี้ต้องขอร้องละ อันนี้ต้องขอร้องแล้วนะฮะอันนี้ต้องขอร้องกันแล้วเพื่อประโยชน์จริงๆของพี่น้องประชาชน
ค่ะ นั่นแหละค่ะ
อันนี้ก็เรื่องหลักอันนั้นตอนนี้กลับมาในพื้นที่ของ
ค่ะ
ภาคตะวันออก
ตอน
นครนายกก็ส่วนหนึ่ง
ค่ะตอนกลางเนี่ยนะคะชลบุรี
ชลบุรีฮะชลบุรีระยองนี่ก็อีกปัญหาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะค่ะ
ชลบุรีระยองเป็นเมืองอุตสาหกรรมมีอ่างเก็บน้ำ 4-5 อ่าง แต่น้ำไม่พอใช้
แต่ก็ยัง
หน้าแล้งยังไม่พอใช้
อ๋อเป็นเมืองอุตสาหกรรมใช่
ใช่เป็นเมืองอุตสาหกรรมเพราะว่าทิศทางทิศใต้ก็ติดทะเล
ค่ะค่ะ ค่ะ
อะไรประเภทนี้นะฮะ
ค่ะ
ทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงใต้นี่ก็จะติดทะเล
ใช่ค่ะ
แล้วก็เป็นพื้นที่ที่เหมือนกับฝนตกไม่พอ
นะคะ
เหมือนกับฝนตกไม่พอ
เก็บไม่พอนะคะ
ไม่รู้ว่าจะเกิดจาก ปัญหาธรรมชาติหรือเกิดจากต้นไม้นี่ต้องขอทำการศึกษาอีก
อืมค่ะ
สักประมาณ1 เดือนจะมีคำตอบ
ต้องดูในพื้นที่ก่อน
ครับ
ลงไปดูพื้นที่ค่ะ
คงจะได้คร่าวๆแต่ว่าอยากจะให้คนในพื้นที่เนี่ยช่วยอธิบายให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นสมัยก่อนน้ำมีเยอะนะ
เพียงพอนะคะสมัยก่อนเพียงพอ
มีพอฮะเดี๋ยวนี้มันล่อยหลอไปจากไหนแล้วฝนตกเนี่ยจากสถิติของกรมอุตุมาชี้แจงแล้วไม่ได้ตกน้อยลง
อืม อา ก็ปริมาณเท่าเดิมทุกปีใช่ไหมคะค่ะ
ให้ป่าคำว่าน้อยป่าน้อยลงแต่ฝนไม่ตกน้อยลง
ค่ะ อืมยังสม่ำเสมอเหมือนกันทุกปีแล้วทำไมน้ำ
ยังมีบาง ปียังมีน้ำมากเกินเหตุ
ค่ะ ทำไมถึงไม่พอ
ทำไมไม่พอแล้วไอ้ที่ไปตกที่จำเป็นต้องใช้
อืมค่ะ
กับไม่ตก
อืม
ไอ้ส่วนที่ไม่จำเป็นต้องใช้กับตกเยอะอะไรอย่างเงี้ยมันต้องดูว่าจะปรับยังไงฮะ
ตกเยอะอืม แหล่งน้ำตื้นค่ะ
แต่ว่าเราไปแก้ธรรมชาติไม่ได้แต่ต้องรู้ทันธรรมชาติหน่อย
ในโดยการสร้างอ่างเก็บน้ำหรืออะไรที่ตื้นเขินไปขุดเลาะ
มันมีหลายเรื่องฮะวิธีการแก้น้ำเนี่ยคือห้วยหนองคลองบึงเนี่ยมันเป็นธรรมชาติ
มันมีหลายๆ องค์ประกอบใช่ไหมคะ ค่ะ
มันเกิดขึ้นมาก่อนที่เราจะเกิดอีกเกิดขึ้นมาเป็นร้อยเป็นพันปี
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราก็ใช้ประโยชน์จากเนี้ยสองถ้าไม่พอเราจะขุดตรงไหน
อืม
ที่จะเก็บน้ำไว้หนึ่งเราแก้ปัญหาเรื่องน้ำท่วมได้ก็ต้องเอาน้ำเนี่ยมาแก้ปัญหาเรื่องแล้งได้ด้วย
ค่ะ ใช่
แล้วถ้าเกิดดีที่สุด เกิดประโยชน์สูงสุดกับประชาชนคือสามารถเอาน้ำมาใช้ช่วงเดือน ธันวามกรากุมภามีนาเมษาอีก 4 เดือนนี้นะ
ที่ ที่ไม่ใช่หน้าฝน
ไม่มีฝนเลยเนี่ยน้ำที่จะไปท่วมเนี่ยเอามาเก็บใช้ตรงช่วงแล้งได้
ค่ะ ค่ะ
ถือว่าสุดยอดละในการบริหารราชการ
ถ้าทำได้ในแต่ละปีนะคะ
ในแต่ละท้องที่
ในแต่ละท้องที่ด้วย
นี่เราพยายามหาว่าในท้องที่ไหนสามารถกักเก็บน้ำได้ที่เป็นดินทรายที่ไม่สามารถเก็บได้เนื่องจากปัญหาธรณีวิทยา
ค่ะ ค่ะ
มันจะซึมลงไปใต้ดินเวลานั้นนะจะทำยังไงโดยใช้งบประมาณไม่ต้องไปทำฝายยางได้ไหมจะเก็บไว้โดยที่ธรรมชาติจุดไหนล่ะจะสำรวจยังไงกัน
ใช่ ในแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันชาวบ้านจะรู้
เพราะชาวบ้านก็จะรู้ หรือว่าจะรู้ตรงไหนตาน้ำ
ค่ะ ค่ะใช่ไหมคะ
เขาเก็บเขาไปขุดเอาตาน้ำขึ้นน้ำขึ้นมาใช้ได้เนี่ยอย่างเงี้ยก็มี
ใช่ ใช่
แต่ว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นองค์ความรู้ที่เราเป็นต้องศึกษาลึกซึ้งมากเลย
ใช่ค่ะ
นะครับ
นอกจากการศึกษาในทฤษฎีในที่คณะอนุกรรมาธิการแล้วก็ต้องลงไปพื้นที่
ฮะลงพื้นที่
และได้ทราบว่าเพิ่งไปมาที่นครนายกด้วยที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะพื้นที่จังหวัดนครนายก
ฮะ ครับ ก็ไปประชุมร่วมกันกับ
ค่ะ ค่ะ
ผู้บริหารของเขื่อน ขุนด่านปราการชล
อยู่ที่หนึ่งค่ะ
ซึ่งเป็นเขื่อนที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านมุ่งมั่นมีพระราชดำรัสแล้วก็สร้างให้กับ พี่น้องปวงชนชาวไทยในตะวันออกกับจังหวัดนครนายก
อืม สร้างมานานแล้วนะคะเขื่อนเนี้ย
สร้างมาได้เพิ่งจะเสร็จได้ปี2
ค่ะ
ปีนี่เองครับ
อ๋ออ๋อสร้างมานานแต่เพิ่งเสร็จเมื่อปีสองปีที่ผ่านมา
เพิ่งเสร็จแล้วเพิ่งจะเปิดใช้น้ำ
ค่ะ
ท่านคิดมาเรื่องนี้แก้ปัญหาเรื่องดินเปรี้ยวเรื่องน้ำท่วมแล้วก็แก้ปัญหาแล้ง3อย่างเลยนะ
ค่ะ ค่ะ
เขื่อนนี้พอสร้างขึ้นมาเสร็จจังหวัดนครนายกจะถูกขจัดปัญหานี้ไปโดยสิ้นเชิง
อืมค่ะ
แต่ว่า น้ำที่ไหลจากเขื่อนท่าด่านเนี่ย ที่เขื่อนขุนด่านเนี่ยยังมีประมาณผมเข้าใจว่าประมาณ500
ค่ะ
ล้านลูกบาศก์เมตรซึ่งจะต้องระบายทิ้ง
อ๋อเหรอคะ
อันนี้เราก็ต้องมาคิดอีกว่า
เยอะนะคะ ไปทางไหนล่ะคะ
อาจจะมันก็ไหลตามคูคลองไปนะฮะทีนี้ทำยังไงจะเก็บน้ำส่วนนี้เอาไว้ใช้ในนครนายกแล้วก็ไม่ให้ไปท่วมที่กรุงเทพมหานครมาก
ระบาย ค่ะ ใช่ค่ะ อืมค่ะ
หรือว่าเป็นปัญหาที่จะต้องไป ท่วมในพื้นที่ ลุ่ม
อืม
แถวรอบๆกรุงเทพมหานครปริมณฑล
ค่ะ
อันนี้เราก็ต้องหาวิธีแก้กันตั้งแต่จังหวัดนครนายกไปถึงปทุมฉะเชิงเทรานี่ต้องช่วยกันแก้ต้องช่วยกันคิดว่าจะทำยังไง
อืม ค่ะ
โดยที่เรามีพื้นที่ที่มันว่างเปล่าสามารถจะกักเก็บน้ำตรงนี้ไว้ใช้ในช่วงฤดูแล้งได้
ได้หลายพื้นที่แต่จะทำวิธีไหนอย่างไรเป็นค่ะ
เยอะมากครับ และอันนี้ ครับแล้วก็มีคูคลองอีกประมาณผมเข้าใจว่า
เชิญค่ะ พันกว่าคลอง
พันกิโลเมตร
โอ้เยอะนะคะ
น้ำที่ไหลไปเนี่ยมันจะใช้เวลาทั้งซ้ายทั้งขวาเขาเรียกว่าก้างปลาคือเหมือนกับตัวปลาแล้วมันมีคลอง
ที่ แยกไป
ซอยแยกไปนะ
ซอยไปแยกไปค่ะ
แล้วก็มีซองไข่ไก่ก็คือคดไปคดมาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เป็นเราเรียกภาษาศัพท์ทางวิศวะทางน้ำเขาเรียกว่าคลองไส้ไก่
ค่ะ
คลองเหล่านี้บางที3 ปีก็ตื้นเขิน5 ปีก็ตื้นเขิน
นะคะ
นะ
ถ้าไม่ทำการขุดลอกคูคลอง
ถ้าเรา ขุดแล้วจะเอาดินไปทำประโยชน์ทางอื่นนะอย่าขุดแล้วทิ้งไว้ริมตลิ่งนะพอน้ำมาทีก็พังไปอีก
ใช่ เออ ค่ะใช่
อย่างเงี้ยจะได้ประโยชน์ทั้งสองทาง
อืม
ไอ้อย่างเงี้ยเราต้องศึกษาให้ชัด
ค่ะ
อย่าทำเป็นประเภทศึกษาทำเพื่ออยากจะทำทำเพื่อให้มันจบไปว่าได้ทำ
มองแล้วแนวทางแก้ไขที่ท่านชาญชัยบอกนี่ก็เป็นแนวทางที่ทำได้ในทางปฏิบัติแต่ว่ามันติดขัดที่ว่าการบูรณาการงานร่วมกันเนี่ยงบประมาณและก็ความต่อเนื่องของการดำเนินการเนี่ย
ครับ ครับครับ ครับ
มันมีปัญหาอุปสรรคมาพอสมควรตรงนี้แนวทางแก้ไขที่ในทางเป็นรูปธรรมนี่จะทำได้ไหมคะในอนาคตต่อไปเมื่อเป็นแผนแม่บทอย่างนี้แล้วเนี่ย
ผมว่าเที่ยวนี้แก้ได้เพราะเรามีบทเรียนละ
ค่ะ มีบทเรียนแล้วนะคะ
มีหนึ่งมีบทเรียนสองมีความเจ็บปวดกับเรื่องนี้มาก
ที่ผ่านมา ค่ะ
สามเที่ยวนี้ ผมดูคณะ กรรมาธิการวิสามัญเนี่ยหลายท่านที่มาเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
นะฮะท่านสนอเทียนทองเป็นประธานท่านไตรรงค์
ค่ะ
แล้วก็มีผู้ใหญ่อย่างท่านสุทัศน์
อืม
แล้วก็หลายท่านผม
ค่ะ ท่านสุทัศน์เงินหมื่น
ท่านสุทัศน์เงินหมื่น
ค่ะ
ท่านวิโรจน์เปาอินอะไรพวกนี้มาเป็นตัวแทนของภาครัฐบาลสสที่เป็นผู้แทนเป็นสสมา 4-5 สมัย 6 สมัยเนี่ยมานั่งเป็นกรรมาธิการ
ท่านก็คงจะมีความเข้าใจเรื่องปัญหาน้ำนี่พอสมควร
ก็จะ อย่างที่เราได้เห็นว่าการศึกษาเรื่องน้ำเนี่ยในหลาย
นะคะ มีทุกยุคทุกสมัย
ทุกสมัยเลยแล้วก็
ที่มีรัฐบาลตั้งกรรมาธิการ <laughs> ค่ะ
ถูกเอาขึ้นมาพูดในสภาจนกระทั่งเหมือนก็เป็นรายการประจำ
ใช่ไหมคะ
ขาประจำเลย
ปัญหาแหล่งน้ำปัญหาที่ดินทำกิน
แหล่งน้ำ ที่ดินทำกิน
ค่ะ
ปัญหาเรื่อง
ค่ะความไม่สงบจังหวัดชายแดนภาคใต้อันนี้ก็ต่อเนื่อง
เรื่อง การแจ้งมาตรานี้ก็เป็นเรื่องต่อเนื่องแต่ว่าไอ้เรื่องน้ำกับที่ดินทำกินกับเรื่องของ
ค่ะ อันนี้ทุกสมัยเลย
พืชผลการเกษตรตกต่ำมั่งไม่อะไรเนี้ยขาดแคลนมั่งตกต่ำมั่ง
ค่ะ ใช่ค่ะ ราคาปุ๋ยน่ะพวกนี้ค่ะ
เป็นเรื่อง ปุ๋ยพืชพวกปัจจัยการผลิตสูงอะไรเงี้ยจะถูกเอาแต่เป็นเรื่องปกตินะ
ค่ะ ค่ะ
สภาผู้แทนราษฎรเนี่ยถือว่าเรื่องพวกนี้มาพูดเนี่ยจะไปห้ามบอกว่า
ทุกสมัยมี
จบแล้วนะทีนี้เราทำการศึกษาแล้วเป็นอันจบกันไม่จบอ่ะ
อืม อืมค่ะ
เพราะว่าปัญหามันถูก ภูมิประเทศอากาศแปรเปลี่ยนโลกร้อนขึ้นอะไรเนี่ยมันมีอะไรก็มาเป็นตัวเหตุและปัจจัยเปลี่ยน
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ มันมีปัจจัยเปลี่ยนไป
ปัจจัยเหตุและปัจจัยเปลี่ยนไป
เพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาในแต่ละสมัยนี้ไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนกันแล้วก็
การบูรณาการความคิดนี่ก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย
ถูกต้อง
นะคะ
แล้วก็คนที่เกี่ยวข้องก็เปลี่ยน
ค่ะ
พออยู่ไป 3-4 ปีก็เปลี่ยนอีกแต่นี้ถ้าเกิดเที่ยวนี้เนี่ยเราคุยกันจบว่า
ใช่ใช่ค่ะ
เราจะเซ็นสัญญาเขาร่วมกันนะ
ค่ะอ๋อต้อง
เป็นบันทึกนะ
อ๋อบันทึกข้อตกลงร่วมกันค่ะ
บันทึกก็ตกลงเลยนะแล้วใครจะไปเปลี่ยนต่อไปเนี่ยนะคุณต้องเอาเหตุผลมาอธิบายว่าคุณเปลี่ยนดีกว่านี้ได้ยังไงคุณจะงบประมาณเรื่องนี้ไม่ใช้ไปทำเรื่องอื่นเพราะอะไร
มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วต่อเนื่องด้วยใช่ไหมคะ
มากขึ้นเลย แต่นี้สภาถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงสภาจะมีคณะกรรมาธิการติดตามมติซึ่งไปอยู่ในกรรมาธิการกิจการสภา
ค่ะ อ๋อมีด้วยขณะนี้
ก็จะไปตามว่ามติอันเนี้ย
แต่ละมติ
ที่ได้เคยสั่งไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
คำว่าถือว่าสั่งกับ มีมติร่วมเนี่ยผมขอใช้รวมว่าเป็นมติร่วมกันแล้วเนี่ยนะครับก็จะใช้มติอันเนี้ยตรวจสอบว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยทำไมไม่ไปทำตามมติหรือทำตามมติแล้วไม่ได้ผลเพราะอะไร
ค่ะ อืม อืม อืมต้องมีเหตุมีผล
อันนั้นก็จะกลับมาว่ากันใหม่
ค่ะค่ะ
มาศึกษามาดูกันใหม่
ค่ะต้องมีเหตุมีผลเรียกว่าทำเป็นหลักการไว้เป็นอย่างดีเลยนะคะแล้วก็มีคณะกรรมาธิการติดตามผลให้ด้วยก็คิดว่ารูปธรรมชัดเจนในการแก้ไขปัญหาคงจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่
ใช่ใช่ ครับ ผมเข้าใจว่าดีฮะเช่นนี้เอาจริงเอาจังกัน
นะคะ เอาจริงเอาจังมากยิ่งขึ้น
จริงเอาจังกัน
ถึงแม้ว่าจะมีรัฐบาลชุดใหม่แต่ข้อตกลงอันนี้ยังอยู่ไหมคะ
ยังอยู่ฮะอยู่แล้วก็จะผูกพันไปเพราะว่าที่ประชุมพูดกันแล้วว่า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่ทำตามนี้แล้วงัดเอาเรื่องใหม่ขึ้นมาต้องตามกันแล้วแล้วก็ต้องเอามติเก่ามาพูดกันด้วย
ข้อมูลเดิมมาประกอบมาพูดคุยกันด้วย
ครับ แล้วก็เราก็บอกให้ฝ่ายเลขาผมเป็นเลขาคณะด้วย
ค่ะ อ๋อท่านเป็นเลขาชุดใหญ่ค่ะ
ในคณะชุดใหญ่ ก็เลยบอกว่าให้เอาเรื่องเดิมๆเนี่ยที่มีอยู่แล้วที่ศึกษามาเข้ารูปเล่มให้หมด คนที่มาถึงปุ๊บไม่ต้องไปศึกษาใหม่ก็เอาเรื่องนี้มาเปิดดูว่าที่ศึกษาแล้วไม่ดีเพราะอะไร
ค่ะ เป็นแนวทางนะคะค่ะ
แล้วที่ดีแล้วทำไมถึงทำไม่ได้เพราะอะไรมันจะได้ง่ายเข้ามันก็เสียงบประมาณแผ่นดินมากเกินไป
ค่ะ เพราะที่ผ่านมาก็ศึกษาแต่ละครั้งงบประมาณมากพอสมควร
มากมากมากเสียเวลาด้วยแล้วก็เสียทรัพยากรยิ่งน้ำมันลิตรละ40
ค่ะ
บาทใครไปมาประชุมที่นี่เสียเวลามาก
โอ้โฮ ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
เสียงบประมาณมากครับไม่อยากให้เป็นครับ
มันจะเสียงบประมาณมากเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องมีการปรับค่ะ
วันนี้ยังนั่งประชุมกันถึงเรื่อง
ต้องมีการปรับวิธีการ
วิธีการประชุมเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
มันอย่าให้ข้าราชการก็เดือดร้อนมากในการที่มาจากต่างจังหวัดก็จะปรับว่าจะลงไปหาเขา
อืม
ไอเราไปในรถคันเดียว
ลงไปในพื้นที่เองเลย
ลงในรถคันเดียวไอ้เข้ามาในรถ5
ค่ะ
คัน6 คัน
เราไปรถบัสคันเดียวทั้งคณะ
ไปคันเดียวเลยกำลังปรับวิธีเพื่อให้มันไม่เดือดร้อนคนอื่นก็ด้วย
ค่ะ ไปนครนายกมาแล้ว
เราจะไปจังหวัดอื่นขณะนี้รอให้สสแต่ละจังหวัด
ท่าน ต่อไปนี่ค่ะ ค่ะ
ให้ชลประทานในจังหวัดหรือผู้รู้แต่ละจังหวัดส่งรายชื่อ ผู้ที่รู้เรื่องน้ำเข้ามา
ค่ะ
สู่คณะอนุคณะอนุก็จะอนุมัติคณะทำงานแต่ละจังหวัด
ก่อน ค่ะ
แล้วก็ให้เขาไปประชุมกัน
ค่ะ ค่ะ
ประชุมเสร็จเรียบร้อยเราคณะอนุจะตามไปประชุมตามหลังเพื่อจะไปฟังประเด็นทั้งหมด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
แล้วเห็นชอบร่วมกันก็เป็นมติเอากลับมาเสนอคณะกรรมาธิการวิสามัญชุดใหญ่
อืมค่ะ
อย่างนี้เราก็จะแบ่งงานกระจายอำนาจก็ทำงานกัน
แนวทางการทำงานโดยเฉพาะคนในพื้นที่ต้องแบ่งให้เขาไป
ให้เขาไปคิดไปรู้แล้วเราก็ไปฟังอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะที่คุณบอกมาเนี่ยบางทีมันเป็นความต้องการแต่ไม่ใช่เป็นความจริง
ค่ะ อืม อาค่ะ
เอ๊ะความต้องการก็ความต้องการนะความจริงคือความจริงนะ
ค่ะ ต้องแยกกันนะคะ
พอนี้ถ้าสองอย่างนี้ถ้ามันไม่
ค่ะ
ไม่เข้าใจกันปุ๊บเนี่ยเอาความต้องการมาแล้วสุดท้ายความจริงมันไม่ใช่มันก็เสียเวลาเสียงบประมาณเสียทั้งเสียหายไปทุกอย่าง
ค่ะ ใช่ไม่ได้ประโยชน์อะไรเลยไม่ได้ประโยชน์อะไร
ไม่ได้ประโยชน์เลย เพราะฉะนั้นเราต้องการความจริงแล้วก็ต้องการความรู้ก่อน
ค่ะ ค่ะ
เอาความจริงมาปรับให้ถูกต้องแล้วก็เป็นความรู้เราก็มาตัดสินปัญหาประเทศชาติได้
เพราะฉะนั้นที่ผ่านมาความต้องการความจริงคงจะไม่ค่อยจะตรงกันเท่าไหร่นะคะเพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็ยังคงยืดเยื้อมาจนถึงณวันนี้นะคะ
ไม่ตรงกันแน่นอน ถูกต้อง เพราะฉะนั้นผู้แทนราษฎรเนี่ยถูกเลือกมาเพราะว่าความต้องการ
ค่ะ
แต่ว่าตัดสินความจริงไม่ได้
ค่ะ
เนื่องจากประชาชนไม่รู้ข้อมูลหมด
ค่ะค่ะ
ความจริงเนี่ยมันต้องใช้การศึกษาต้องใช้อะไรเยอะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ต้องกลับไปบอกประชาชนว่าแล้วความจริงอยู่ตรงไหนที่คุณคิดว่าใช่
อืม
แล้วก็แลกเปลี่ยนกัน
ค่ะ
บางทีปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยรู้เรื่องดีมากเรา
ใช่ไหมคะวิธีการเนี่ยตรงนี้ภูมิปัญญาชาวบ้านปราชญ์ชาวบ้านเนี่ยนะคะอย่ามองข้ามไม่ได้เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้าได้ลงไปในพื้นที่ได้รับฟังความคิดเห็นของบุคคลที่เกี่ยวข้องที่ท่านบอกแล้วแล้วปราชญ์ชาวบ้าน
ครับ ครับ
ในพื้นที่ชาวบ้านนี่แหละสำคัญ
เขาจะบอกจุดบอกวิธีการแก้
วิธีการแก้ไขซึ่งก็เป็นประโยชน์นะคะ
เป็นประโยชน์มากเลย
บางที บางทีไม่ได้ตามทฤษฎีด้วยนะคะแต่ตามความคิดของเขาเองเพราะอยู่ในพื้นที่คลุกคลีมาเขาจะรู้ได้ดีมากทีเดียว
ผมกราบเรียนอย่างนี้นะฮะ
ค่ะ
แนวทางเนี่ยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยแก้เรื่องน้ำเนี่ยหนึ่ง
ค่ะ
ใช้งบลงทุนน้อยที่สุด ท่านเราสังเกตดูท่านใช้หลักความจริง
แบบ ค่ะ หลักความจริง
ของธรรมชาติท่านรู้ทันธรรมชาติแล้วเอาหลักธรรมชาติมาปรับแล้วก็ศึกษาให้รู้จริงเรื่องภูมิประเทศ
คือใช้ เพราะฉะนั้นไม่สิ้นเปลืองอะไรล่ะ
โอ้ไม่สิ้นเปลืองเลย
ค่ะ
ถูกและได้ประโยชน์สูงสุด
ค่ะ ค่ะ
ดีมากๆเลย
ค่ะ
ถ้าเราใช้หลักพวกนี้นะฮะ กับผสมกับทฤษฎี
ค่ะ
แล้วก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ในการเป็นข้อมูลความรู้
ค่ะ
ความจริงวันนี้เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเรามีความรู้เยอะแต่มันไม่รวมแหล่งความรู้
ไม่บูรณาการเนี่ยอย่างที่ท่านบอกอ่ะ
เพื่อจะ เอารวมแหล่งความรู้ทั้งหมดเนี่ยแล้วมาร่วมกันเนี่ยเพื่อเอาความจริงกับความรู้ผสมกันเนี่ยแล้วก็แก้ปัญหาได้ตรง
ค่ะ อืมถ้ามารวมกันนี่เสร็จเร็วแน่ปัญหานี่
โอ้สุดยอดเลย สุดยอดเลยฮะจะแก้ปัญหาพี่น้องประชาชนได้เยอะมาก
ค่ะ อืม
แล้วสิ้นงบประมาณที่จะใช้100
ค่ะ
บาทเนี่ยจะใช้สัก 30-40 บาทเอง
ใช่ไหมคะ
ที่เหลือไปทำประโยชน์ทางอื่นไปสร้างอย่างอื่นได้
ได้อีกมากมายเลยทีเดียวนะคะนครนายกเดี๋ยวท่านก็ต้องดูกรุงเทพปริมณฑลด้วยกรุงเทพปริมณฑลนี่ยังเป็นยังไงบ้าง
นั่งมา ผมจะประชุมปริมณฑล4 จังหวัดที่ 17วันที่
วันที่17
17 เดือนมิถุนา5
ค่ะ
จังหวัด
วางแนวทางยังไงบ้างคะในการประชุม
ก็ขอ
ค่ะ
วันนี้มีโจทย์ก็คือหมายถึงว่า เขามีแนวทางในข้อมูลของเขาแล้ว
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่เพียงแต่ว่าถามว่าเรื่องการ กักเก็บน้ำที่มัน เหลือใช้ที่ต้องไหลทิ้งลงแม่น้ำเจ้าพระยาผลักลงเทพผลักลงทะเลเนี่ย กับทางด้านสมุทรปราการที่เราต้องเอาน้ำผลักลงทะเลกับสมุทรสาครต้องผลักลงทะเลเนี่ย
ค่ะ
คำถามว่าขณะนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวให้แนวทางมาแล้วว่าจะทำยังไงแก้มลิงเพื่อจะเก็บน้ำพวกนี้ไว้ใช้แก้ไม่ให้น้ำมันเข้าไปท่วมมากขึ้นพอน้ำทะเลหนุนปุ๊บน้ำป่ามาถ้าน้ำจากเหนือเป็นน้ำป่ามาเนี่ยมาชนกันอย่างเงี้ยจะทำยังไงเพื่อไม่ให้น้ำพวกนี้ไปประดังกันมาก
อืม ค่ะ มาบรรจบกันอีก ค่ะ
เราก็เลยจะประชุมกันวันที่17นัดแรก
ค่ะ
คือหมายถึงหาข้อสรุปในขั้นเบื้องต้นนะ
ค่ะค่ะ
แล้วก็อีก3 ครั้งจะได้แนวทางว่าแล้วต้องใช้งบประมาณทั้งหมดเบ็ดเสร็จเท่าไหร่
ค่ะ นะคะ
ในการเสริมตรงนี้ให้จบสิ้น
โดยใช้ แนวทางหลักของพระองค์ท่านแนวพระราชดำริของพระองค์ท่านคิดว่าคงจะได้ผล
ใช่ แล้วก็มีบางส่วน
อย่างพอเพียง
มีส่วนที่เราจะเข้าไปเสริมโครงการพระราชดำริให้สมบูรณ์
ในหลักการที่พอเพียง ค่ะ อ๋อมีด้วยนะคะคือลักษณะยังไงคะ
มีด้วย คือหลักของท่านเนี่ยจะมีเมนใหญ่ในการเอาน้ำออกแต่นี้เราจะมีไอ้พวกคลองซอยเล็กๆจะทำไงจะขุด
ค่ะ น้ำออก อ๋อที่บอกเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
แล้วก็จะมีที่ว่างเปล่าที่มันไม่ได้ใช้ประโยชน์ที่เอกชนอยากจะบริจาคให้เราไม่ได้มีการประสานเนี่ยเราก็จะขอเอาที่ดินพวกนี้มาเชื่อมกันแล้วจนกระทั่งเอาน้ำเข้าน้ำออกเขาก็ได้ประโยชน์ไอ้น้ำจะท่วมก็ไม่ต้องไปท่วมก็มีที่เก็บน้ำสำรองเอาไว้
อ๋อ ใช่ค่ะ ใช่
แล้วช่วงหน้าแล้งก็น้ำจะใช้เพื่อเพาะปลูกมั่งใช้เพื่อบริโภคมั่งใช้เพื่ออะไรมั่งก็เอาน้ำตรงนี้ไปใช้
อืมจะได้ประโยชน์อย่างมากเลยนะคะ
อันนี้ก็เลยทางชลประทานวันนี้ก็เห็นด้วยกับแนวทางนี้เขาก็จะไปสัมมนาวันที่ 10 ของโครงการพระราชดำริก็จะเอาเราก็จะไปนั่งประชุมกับเขาด้วยโดยที่ไม่ใช่ว่าเชิญเขามาเนี่ยเราจะไปตั้งฟังเขาสัมมนาเชิงปฏิบัติการด้วย
ค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะเราก็จะไปนั่งประชุมรับฟังความคิดเห็น
ความเห็นของเขาที่ก็จะบูรณาการหลายจังหวัด
แล้ว ที่ประชุมกันนี่